วันจันทร์ที่ 4 มีนาคม 2567 กองสวัสดิการแรงงาน โดยกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ร่วมกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ เข้าติดตามประเมินผล การใช้เงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ของสหกรณ์ออมทรัพย์เจ้าหน้าที่สหกรณ์นครสวรรค์จำกัด จากการเข้าติดตามประเมินผลสหกรณ์ออมทรัพย์เจ้าหน้าที่สหกรณ์นครสวรรค์จำกัด ซึ่งเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ที่จัดตั้งขึ้นจากเจ้าหน้าที่สหกรณ์ภายในจังหวัดนครสวรรค์ และได้กู้เงินจากกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน โครงการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 พบว่า สหกรณ์ได้นำเงินที่ได้รับจากกองทุนจำนวน 3 ล้านบาท ไปใช้ตรงตามวัตถุประสงค์ คือ เพื่อให้สินเชื่อแก่สมาชิกของสหกรณ์ เพื่อช่วยเหลือแบ่งเบาภาระความเดือดร้อนด้านการเงินของสมาชิก เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในการพัฒนารายได้แก่สมาชิก เพื่อปลดเปลื้องหนี้สินของสมาชิก และเพื่อให้สมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น คาดว่าจะมีสมาชิกได้รับประโยชน์จากเงินกู้ดังกล่าวจำนวน 26 ราย
ตัวนี้นะครับ สมาชิก ตอบรับ เป็นอย่างดีครับ เพราะว่าเป็น ที่สหกรณ์ได้รับดอกเบี้ยที่ถูกกว่าสถาบันการเงินอื่นและทำให้เราสามารถที่จะนำเงินตรงนี้มาปล่อยให้สมาชิกโดยที่ไม่ต้อง ว่าไป โหนดอกเบี้ยที่มันสูงเกินไปนะครับทำให้สมาชิก ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยสูงก็มาใช้ เงินตรงนี้กู้เป็นส่วนมากครับ กองทุนตรงนี้เป็นกองทุนที่ดีสำหรับสหกรณ์ขนาดเล็กอยู่แล้ว แต่ถ้า จะให้เพิ่มเติมเนี่ยอยากจะให้เป็นเม็ดเงินที่สูงขึ้น ที่เราสามารถที่จะไป ติดไปปิด สถาบันการเงินอื่นที่ดอกเบี้ยสูงกว่า แล้วมาใช้กองทุนตรงนี้ที่เดียว มันจะทำให้สหกรณ์ลดค่าใช้จ่าย และก็สามารถลดดอกเบี้ยให้สมาชิกได้ เป็นตามนโยบายของรัฐบาลได้ ดีเลยครับ ผลิตภัณฑ์ใหม่ของกองทุนอันนี้ มีความสนใจมากครับ เพราะว่าจะเป็นดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าปกติที่ใช้อยู่ด้วยซ้ำ ก็เชิญชวนนะครับสหกรณ์ขนาดเล็ก ของเราที่ ยังต้องไปใช้ เงินทุนจากสถาบันการเงินอื่นๆที่ดอกเบี้ยสูงเนี่ยหันกลับมาใช้ตรงนี้ จะทำให้เราลดค่าใช้จ่ายของสหกรณ์แล้วก็ ลด ดอกเบี้ยให้กับสมาชิกได้ มากเลยทีเดียวครับ
ดิฉันเป็นสมาชิกเงินกู้ของสหกรณ์เจ้าหน้าที่ออมทรัพย์สหกรณ์นครสวรรค์ค่ะ ซึ่ง ได้กู้เงินจำนวน 500,000 บาทไปใช้ ใน การซ่อมแซมที่อยู่อาศัยและใช้สอยในครัวเรือนนะคะ ฉัน ได้ประโยชน์จากเงินกู้ก็คือได้ดอกเบี้ยในราคา ดอกเบี้ยราคาต่ำนะคะซึ่ง สหกรณ์ เจ้าหน้าที่ออมทรัพย์ได้กู้เงินจากกองทุน เพื่อผู้ใช้แรงงาน ใน ราคาดอกเบี้ย 3 บาท แล้วก็มาปล่อยให้สมาชิกอย่างดิฉันได้กู้ซึ่งก็เป็นประโยชน์ ก็ช่วยแบ่งเบาภาระได้เยอะนะคะ แล้วก็ดิฉันมีข้อเสนอแนะอยากจะให้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้มีโครงการ ปล่อยเงินกู้ให้กับสหกรณ์เจ้าหน้าที่ออมทรัพย์ใน อัตราดอกเบี้ยที่ พิเศษและก็ถูกอย่างนี้ต้องขอบคุณกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานมากขอบคุณมากค่ะ
เอาไปลงทุนในกิจการครับ ก็คือทำปศุสัตว์นะครับ เป็นทุนหมุนเวียน นะครับ ก็มีทำแพะทำกระต่ายเนื้อนะครับ แล้วก็ดาวเรืองนะครับ
ของผมก็เอาไปใช้จ่ายในครอบครัวครับ เป็น ทุนหมุนเวียนในครอบครัวนะครับ
ผลกำไรตอนนี้นะครับ คือกระต่ายยังวัดผลอะไรไม่ได้เพราะเราเพิ่งเริ่มเพาะกลุ่มพ่อแม่พันธุ์นะครับ ส่วนแพะคาดว่าในอนาคตน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าปีที่แล้วเราเจอภาวะคือ เหมือนกับว่าราคามันตกต่ำ นะครับ แพะดาวเรืองเนี่ยปีที่แล้วค่อนข้าง แย่พอสมควรนะครับ รายได้มันเลยยังไม่กลับมามาก เราเลยจำเป็นต้อง ค่อยๆ เขาเรียกอะไรค่อยๆขยายขึ้นไปใหม่ นะครับ
สภาพคล่องในครอบครัวก็ดีขึ้นครับ ก็ใช้จ่ายได้ครบเดือนนะครับ
ในโครงการนี้นะครับ ในความรู้สึกผมนะ ค่อนข้างโอเคนะครับ เพราะว่าดอกเบี้ยที่เราได้เนี่ยต่ำนะครับ ดอกเบี้ยต่ำ กว่าธนาคารกว่าเราไปกู้ธนาคารนะครับ
ครับมันก็เป็นผลดีกับสหกรณ์ออมทรัพย์เจ้าหน้าที่นะครับ ก็ ขอขอบคุณกรม สวัสดิการนี้นะครับ ที่ให้เงินหมุนเวียนมาครับ ครับ
เข้ามาสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์เถอะนะครับ สหกรณ์ออมทรัพย์เจ้าหน้าที่เนี่ย ยังมีอะไรอีกหลาย ๆ อย่าง ที่จะช่วยเหลือกับเจ้าหน้าที่สหกรณ์หลาย ๆ ท่านได้นะครับ
ครับผมก็เหมือนกับทางน้องๆพูดนะครับ มีแค่นี้ครับ
หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถามการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่ กองสวัสดิการแรงงาน หรือสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิต แรงงาน